กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลในช่วงโค้งสุดท้ายเดือนธันวาคมนี้ ดวงคุณจะโดดเด่นจะดีจะปังจะเฮงแค่ไหน การงานการเงินความรักคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงธันวาคมนี้นะ สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ หรือท่านที่วางดวงลัคนาแล้วผูกลัคนาแล้วคุณอยู่ในลัคนาตุลนะ ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ บางคนยังงงอยู่นะลัคนาราศีคืออะไร นะบางทีมาดูดวงกับหมอดาวหมอดาวถามว่าคุณลัคนาอะไร บางคนก็บอกว่าก็เกิดราศีตุลนะคะ แต่บางครั้งบางคนก็ไม่ทราบลัคนานะคะ ถ้าเวลามาดูดวงกับหมอดาวเนี่ย ถ้าใครไม่ทราบลัคนาหมอดาวจะ หาให้ได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณแบบ ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็จะดูลัคนาให้ด้วยนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือ ติดต่องานอีเวนต์นะคะ งานอีเวนต์งาน ดูดวงต่างๆนะคะ สามารถที่จะสแกน QR Code แอดไลน์ ID อันเดียวกันนี้ได้เลย ไม่ว่าจะจองคิวดูดวงนะคะ ติดต่องานอีเวนต์ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ คนที่กดติดตามกดสับให้หมอดาวนะ โอ้โห หมอดาวขอให้คุณนะคะ ดวงดีดวงเฮงดวงปัง มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีแต่คนรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสมความปรารถนาทุกประการนะคะ ภายในสิ้นปีนี้เลยนะคะ สาธุ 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 ด้วยพลังแห่งไพ่ ยิปซีไพ่ยูนิเวิร์ส บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาว ราศีตุลในช่วงเดือนธันวานี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาดูค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ ขอพลังงานไพ่ของชาวราศีตุลค่ะ ตัวตน บริวาร อายุ เดชศรีมูละนะคะ อุตสาหะมนตรีกาลกินีนะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร วันนี้เราวางในรูปแบบทักษะนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่คุณใบแรก ว้าว ชาวราศีตุล คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคนถูกใจ ได้ของขวัญ ได้ของดีของเซอร์ไพรส์คุณนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ นะคะ พบเจอคนถูกใจ ได้ของรัก ได้ของดี ได้ของที่คุณ มหัศจรรย์ใจ ทำให้คุณเซอร์ไพรส์ ทำให้คุณมีความสุขปลื้มปริ่ม นะ ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ก็ได้ ได้ของขวัญที่มีมูลค่าก็ได้นะคะ แล้วแต่ บุญวาสนาของใครนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตัวตนคุณได้ไพ่ดีมากเลยนะ ของขวัญนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นผู้ให้ก็ได้นะ หรือว่าเป็นผู้รับก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแหละนะคะ ไม่ว่าเราจะให้ใครเราก็ให้ด้วยความปรารถนาดีอยู่แล้วนะคะ คนที่เขาให้เราเราก็ยินดีจะรับอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง บริวาร นะ ลูกเต้า สามีภรรยา ญาติพี่น้อง ลูกน้อง ลูกจ้างนะคะ เพื่อนฝูงที่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ สังคมของคุณ คุณได้ไพ่ I am lucky สุดยอดนะคะ ชาวราศีตุลนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะ คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด นะคะ คุณจะเป็นที่โชคดีที่สุดใน สายตาของลูกน้องบริวารนะ รวมถึง คุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบริวารให้โชคด้วยนะคะ เพราะว่า คุณตะโกนออกมาว่าคุณเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดเนี่ย คือภาพรวมของคุณเนี่ยโชคดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณนะคะ หรือว่าบริวารเนี่ยทำให้คุณโชคดีนะ มันเป็นผลพลอยได้ นะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่คิดดีด้วย การที่คุณคิดดีนะคะ ก็จะดึงดูดพลังงานดีๆมาสู่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะ ในสายตาของ ลูกน้อง ในสายตาของ วงศาคณาญาตินะคะ ตัวเขาก็คิดแบบนั้นเช่นกันว่า โอ๊ย ฉันโชคดีจังเลยที่มาอยู่กับเจ้านายแบบนี้ อยู่กับแฟนคนนี้ อยู่กับพ่อแม่คนนี้ อยู่กับเจ้านายคนนี้แล้วฉันเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดจังเลย นะคะ คุณทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าโชคดีนะ รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมา ไพ่ในตำแหน่งอายุ ความรู้สึกนึกคิดของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ รวมถึงสุขภาพร่างกาย คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นลักษณะที่ว่าคุณเนี่ยบางครั้งคุณขาดความมั่นใจในตัวเอง จริงๆแล้วชาวราศีตุลคุณเป็นคนที่เก่งมาก คุณเป็นคนที่มีความสามารถมาก แต่ตัวคุณบางครั้งคุณอาจจะมองว่าคุณเพอร์เฟกต์ไม่พอ คุณอาจจะมองว่าคุณ ในจุดนี้ฉันยังด้อยอยู่เลยนะ บางคนอาจจะ ไม่ชอบในรูปร่างหน้าตาของตัวเองก็ได้ นะคะ บางคนอาจจะมองว่าหุ่นไม่ค่อยดีเลย อ้วนจังอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคนนั้นเขาผอมได้ เขากินเยอะมากเลย ทำไมเขาผอม ฉันแม่งหายใจ ฉันก็อ้วนแล้ว อะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่คุณเป็นได้ด้วยนะ ชาวราศีตุลนะคะ อันนั้นก็ยัง ไม่เลิศพอเลยอ่ะ นะ อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ หรือว่าอาจจะมองว่าตัวเองไม่เพอร์เฟกต์ในด้านใดด้านหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณขาดคุณพร่องนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ ขาดความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองมีตัวเองเป็น เนี่ยคุณคิดอยู่นะ หรือบางคนอาจจะมองว่าอยากจะไปทำสวยก็ได้นะคะ บางคนมองว่าตัวเองยังสวยไม่พอยังเลิศไม่พอ อยากจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งความคิดของคุณด้วย ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีตุลนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าคนนายคน มีเกณฑ์ปรับ นะ ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ มีคนยกย่องคุณ มีคนให้เกียรติคุณ มีคนเชื่อถือคุณ มีคนให้ความเคารพนับถือคุณมากขึ้นนั่นเอง นะคะ ตำแหน่งคุณอาจจะใหญ่ขึ้น ปรับไปเป็น อะไรอะ manager เป็น CEO นะ หรือว่าบางคนเป็นบอร์ด เป็น ผู้บริหารระดับสูง เป็น CFO อะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลเก่งมากเลยในเรื่องของการงานนะคะ แต่คุณก็ยังบางครั้งคุณก็ยังมองว่าคุณแบบ เพอร์เฟกต์ไม่พอได้ไงเนี่ย นะคะ จริงแล้วคุณเป็นคนเก่ง มากๆนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสี ความมีเสน่ห์มีชื่อเสียง เสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ ชาว ราศีตุลว้าว ปักษาวายุ ชาวราศีตุลคุณจะมีเสน่ห์ โดดเด่นมากๆ รวมถึงจะมีคนมาชอบคุณนะคะ แล้วคุณก็ชอบเขา นะคะ ในตำแหน่งนี้นะ คุณอาจจะพบเจอคู่ครองที่แมทช์ที่เหมาะกับคุณที่ใช่สำหรับคุณหรือเป็นคู่ที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติ นะคะ เหมาะสมกันอย่างปักษากับวายุ นะคะ ชาว ราศีตุลคุณจะมีเสน่ห์ในสายตาเขาคนนั้น หรือว่าเขาคนนั้นจะมีเสน่ห์ในสายตาของคุณเช่นเดียวกัน ชอบกันนะคะ คลิกกันตรงใจซึ่งกันและกัน มีเสน่ห์มากรวมถึงประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วย มีโชคลาภจากเลขรถให้โชค นะคะ ชาวราศีตุลมีโชคลาภจากเลขรถให้โชค หรือคุณมีโชคลาภทางด้านการเดินทางไกล คนที่รอข่าวในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศไปท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ นะคะ กอบกับว่าคุณเดินทางต่างประเทศแล้วจะทำให้คุณเนี่ย มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ บางคนไปเปิดรับสิ่งดีๆมา นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากทางไกล มีเกณฑ์พบเจอคู่รัก คนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ มีโชคมีลาภจากเลขรถให้โชค หรือบางคนได้โชคลาภเป็นรถ นะคะ หรือตัวของคุณเองวางแผนไว้แล้วว่าจะออกรถได้ด้วยนะคะ รถใหม่ป้ายแดงคุณให้โชคคุณด้วยนะ ชาวราศีตุลนะคะ ปักษาวายุถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เสน่ห์มาเต็มๆนะคะ โชคลาภก็มาปังๆนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง มูลละ อดีตที่ผ่านมานะคะ อดีตที่ผ่านมาการสะสมมา การทำบางสิ่งบางอย่างสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มูลละสิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่ในอดีต โอ้โห นี่ไง ชาวราศีตุลคุณเป็นคนสะสมบุญมาเยอะ นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ใส่บาตร หรือว่าบางคนเนี่ยชอบช่วยเหลือคนก็ได้นะ ชอบให้ทาน ชอบทำบุญ ชอบให้ทาน นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุญกุศลเนี่ยคุณทำหมด คุณสะสมบุญมาเยอะ นะคะ ก็มาเป็น ผลที่ดีสำหรับคุณเนี่ยต่อมาจนถึงปัจจุบันเลยนะ บางคนอาจจะทำมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ ส่งผลจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ชาว ราศีตุลนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ความขยันในสิ่งนั้นๆ ความมี passion create สร้างสรรค์ ชาวราศีตุลเนี่ย ไพ่ใบนี้กับไพ่ทำบุญทำทานนี่เหมือนกันเลย แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียรในเรื่องของการให้ นะคะ มีความเพียรในเรื่องของการทำทาน มีความเพียรในเรื่องของความเมตตากับผู้คน นะคะ ให้ทานช่วยเหลือ นะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่ให้ความเคารพผู้ที่มีอาวุโสกว่า หรือผู้ที่แก่กว่านะคะ หรือคุณดูคนคนนั้นแล้วเป็นผู้ที่ควร ค่าแก่การเคารพนับถือ นี่นะคะ อันนี้มัน เป็นอะไรที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มี ความ กตัญญูรู้คุณนะคะ เป็นคนให้เกียรติคน เป็นคนที่ให้คุณค่า กับคนที่คุณเนี่ยมองว่าคุณเชื่อและศรัทธาเขากับคนคนนั้นนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ อันนี้อยู่ในความเพียรของคุณเลย คุณเป็น คนดีในสายเลือดเลยนะ ชาวตุลที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ น้ำใจคุณนี่ ดีงามมากๆเลยนะคะ ชาวราศีตุลในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง มนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม support ชาวราศีตุลโอ้โห ดวงช่วงโค้งสุดท้ายนี่ดวงคุณดีมาก นะคะ ชาวราศีตุลผู้หลักผู้ใหญ่นี่เปิดทางให้กับคุณเลยนะ ทางสดใสสว่างไสวมาก นะคะ คือไปขอความช่วยเหลืออะไรก็แบบว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ได้รับการตอบรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นอย่างดีเลย นะคะ อะไรก็ราบรื่นไปหมด อะไรก็สดใสไปหมดนะคะ อะไรก็สำเร็จไปหมดนะ สำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวานี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดันคุณสุดชีวิตเลยนะ ชาวราศีตุล อ่ะ ตำแหน่งสุดท้ายกาลกินี คนอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต นะคะ คนคอยขัดแข้งขัดขาคุณนะ ไพ่ในตำแหน่งสุดท้าย โอ้โห ชาวราศีตุล นะคะ ถามว่ามีไหม มีแต่น้อยลงมากๆนะคะ ชาวราศีตุลนะ น้อยลงมากๆ หรือเขาแทบจะแบบว่าไม่ค่อยจะสนใจคุณแล้วก็ได้ นะคะ ไม่ค่อยจะสนใจคุณแล้วมองข้ามไปแล้วนะคะ หรือตัวเขาคิดเองว่า อ่ะ อดีตที่ผ่านมามันมีความขุ่นข้องหมองใจกัน มีเรื่องมีราวกัน หรือว่ามองหน้ากันไม่ติดก็หยวน นะ ลดน้อยถอยลงไป นะคะ ชาวราศีตุล หรือว่าเขาก็แบบไม่อยากจะไป อาฆาตจองเวรคุณละ ไม่อยากจะไปผูกเวร ไม่อยากจะไปผูกใจเจ็บคุณละ นะคะ ถือว่า เป็นอะไรที่ดี มากขึ้นเลยนะคะ กับชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าคุณเป็นคนดวงดีคนหนึ่งนะ มีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็จะพบเจอ คู่ครองคนรักที่ใช่ แล้วก็จะมีเสน่ห์ต่อเขาคนนั้น หรือว่าเธอคนนั้นด้วยเช่นกัน เรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ การงานการเงินความรัก โอ้โห เพจเพนทัเคิลเห็นไหมคะ ชาวราศีตุลนะ เป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นอภิชาติบุตรของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกที่พ่อแม่คาดหวัง นะคะ ชาวราศีตุล หลายๆคนเนี่ยได้ดิบได้ดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า แล้วก็นำพาความเจริญมาสู่ครอบครัวได้เฮอร์มิต เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเนี่ย รู้ลึก รู้จริง รู้ซึ้งถึงแก่นนะคะ ชาวราศีตุลนะ Knight of Cup Three of Cup Ace of Wands Empress โอ้โห เห็นไหม ชาวราศีตุลนะคะ 10 เหรียญนะ ชาวราศีตุล โดดเด่นมากๆนะคะ ชาวราศีตุลโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนด้วยนะ ได้รับเงินผลตอบแทนอะไรที่เยอะขึ้นนะคะ ชาวราศีตุลหลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหยิบจับเงินก้อนใหญ่ นะคะ ชาวตุลนะ หรือคุณจะได้รับโชค ได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่อยู่ในบ้าน คนที่อยู่ในปกครองของคุณ นำโชคนำลาภมาให้นั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้โปรเจกต์งานใหม่นะ หรือบางคนมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะ ไปสมัครงานในช่วงนี้แล้วก็ได้ผลตอบรับเป็นการตอบรับ say yes ในเรื่องของงานนะคะ ได้โปรเจกต์งานใหม่ ได้งานใหม่สมความปรารถนา นะคะ ชาว ราศีตุลนะ ชาวราศีตุลคนที่อยู่ในแวดวงของสายงานที่เกี่ยวข้องกับ การเงินการธนาคารประกันภัยงานฉุกเฉินงานช่วยเหลืองานมูลนิธินะคะ งานโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งนะแพทย์หมอพยาบาล คนที่อยู่ในแวดวงของความสวยความงามเสื้อผ้าแฟชั่น นะคะการจัดงานสังสรรค์งานเลี้ยงฉลองงานปาร์ตี้ อะไรต่างๆนะคะ คนที่จัดงานประชุมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะโดดเด่นมากๆนะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่อยู่ในแวดวงของการค้าขายออนไลน์ นะคะมีเกณฑ์ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะลูกค้าชุกลูกค้าล้นมากๆเลยในช่วงเดือนธันวานี้ระวังเหนื่อยแพ็คของแพ็คสินค้าไม่ทันนะคะ ชาว ราศีตุลนะเรามาดูในเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภ นะคะมีโชคมีลาภแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวหรือเป็นลักษณะทุกขลาภก็ได้นะ ชาวราศีตุลนะคะเป็นทุกขลาภก็ได้นะอาจจะต้องเสียเงินก่อนแล้วได้ลาภนะคะหรือว่าได้ลาภมาแล้วก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอยไปปิดหนี้ปิดสินหรืออะไรอย่างนี้นะ บางคนได้เงินก้อนใหญ่มานะคะอาจจะไปทำสวยก็ได้ นะคะไปเสริมความงาม นะคะหรือไปซ่อมบ้านไปซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าได้เงินมาไปจ่ายหนี้ประมาณนี้นะคะชาวราศีตุลนะมีเกณฑ์หยิบจับ โชคลาภเงินก้อนใหญ่ได้ นะคะ เป็นหลักแสนหลักล้านได้นะชาวราศีตุลนะคะเลขบ้านให้โชค นะคะแล้วก็ลูกหลานให้โชค เลขรถให้โชคนะคะหรือบางคนเนี่ยมีข่าวจากงานอวมงคลนะตัวเลขจากงานอวมงคลต่างๆให้โชคให้ลาภคุณ นะคะชาว ราศีตุลนะเงินทองมีมานะคะมากมายนะก่ายกองนะคะชาวตุล ชาวราศีตุล ความรัก ชาวราศีตุลความรักคนโสดชาวราศีตุลเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกจากแฟนคนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือชาวตุลหลายๆคน นะคะ เป็นคนที่โสดมานานแล้วก็ได้อยู่คนเดียวมานานแล้วเป็นคนโสดมานานแล้วยังไม่มีใครเข้ามาข้องแวะก็ได้เช่นกัน นะคะบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะชาวตุลที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจมีเกณฑ์พบเจอคนที่เพียบพร้อมนะเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าเขาอยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ชาว ราศีตุลนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีตุลนะ โดดเด่นมากๆ แต่เรื่องที่ระวังก็ เรื่องเกี่ยวกับอะไรที่แบบปุบปับฉับพลันไม่คาดฝัน นะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว นะคะ คนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณเนี่ยบางครั้งคุณก็มีความไม่เข้าใจกันนะคะ บ่อยๆนะ บางทีก็แบบว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วยมีความไม่เข้าใจกันยังไง ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีเกณฑ์มาเลี้ยงฉลองกันพบปะกันนะคะ ไปรวมตัวกันครอบครัวใหญ่สวน งานรื่นเริงงานสวนเสเฮฮานะคะ ชาวราศีตุลนะ มีเกณฑ์พบปะผู้ใหญ่นะคะ กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปรวมตัวนะคะ หรือว่าซื้อของไปฝากทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นกัน นะคะ รวมถึงคุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากคู่ครองคนรักให้โชคด้วย หรือว่าให้ของชิ้นใหญ่ให้ของมีมูลค่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาว ราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วง สุดท้ายนะในสิ้นปี 2567 นี้นะคะ ดวงดีนะ ดวงชะตาดีมีโชคมีลาภ แต่ก็ต้องระวังในสิ่งที่หมอดาวบอกนะคะ เกิดอะไรแบบปุบปับฉับพลันไม่คาดฝันได้ด้วยนะคะ ก็ให้ไปทำบุญทำทานเนาะในช่วง สิ้นปีนะ หรือว่าในช่วงต้นปีนะคะ ทำบุญทำทานเสริมดวง นะ ต่อชะตานะคะ บริจาคโลงศพนะ หรือว่าบริจาคโลหิตก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนบริจาคโลหิตไม่ได้ก็ไปขูดหินปูนซะ เป็นการแก้เคล็ดนะคะ ชาวราศีตุลก็ขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแบบที่ไพ่ขึ้นมา แจ้งข่าวบอกกล่าว ขอให้พบเจอคนที่ดี ขอให้ได้ เงินได้ทองนะ ได้ของชิ้นใหญ่ ได้ของมีมูลค่าอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่ปี 2568 สวัสดีค่ะ